อิหยัง เอ้า เอ้า อุ้ย ได้ลุ้นได้นี่ เป็นหนักๆ อะ
สวัสดีครับ ตุ้มแพรวพาเพลินครับ สวัสดีตอนแลงๆ เนาะครับ มื้อนี้ผมจะพาพี่พาน้องมาหาอยู่หากินคือเก่าละครับ มาเสียบ เฮ้ย บ่แม่นปลาติดเผือกเฮาบ่น้องแพรว มากับน้องแพรวเนาะครับ
สวัสดีจ้า
<laughs> หยุดสะงักเลยครับพี่น้อง คือว่าแม่นปลาติดอิหยัง คือหม่องนั่นเผือกผมที่ใส่ไว้คราวที่แล้วเนาะน้องแพรวเนาะ จ้า เหยื่อเฮาบ่ตายตัวหนึ่งเนาะ
จ้า
อยู่หม่องนั้นเลย คิดว่าเป็นปลาตองแล้วครับอยู่หั่น เอ้า เดี๋ยวจั่งไปเบิ่งนำกันครับ คือมื้อนี้ผมจะมาเสียบเหยื่อเผือกเก่าเนาะ แล้วก็ใส่เผือกใหม่ไปนำครับ เฮาก็จะใส่จากจุดที่ว่าสิ้นสุดดึงกลับขึ้นมาครับพี่น้อง มาริมๆ ฝั่งลองเบิ่ง พันเทื่อปลาอยู่นำฝั่งนี่เนาะ นำฝั่งนี่จะมีหญ้ามีผักตบ พันเทื่อเขาอยู่นำหมู่นี้ครับ เบ็ดที่เฮาจะใส่เผือกใหม่นี่เป็นเบ็ดเบอร์ใหญ่นะครับ เบอร์ 16 เนาะ ใหญ่กว่าคราวที่แล้วแต้มหนึ่ง คราวที่แล้วเฮาใส่เบอร์ 15 นะน้องแพรว
จ้า อันนี้เล่นเบอร์ใหญ่เลย
ครับ แต่ว่าอันเก่านั่นคันเบ็ดดวงใดที่บ่สามารถใส่ได้ผมก็จะเปลี่ยนนะครับ อันใดใส่ได้ก็จะใส่คือเก่าล่ะ ไปครับ ลุยเลยครับพี่น้อง
อันนี้เป็นไม้ที่เฮาตัดมาเพิ่มจ้า สองลำ เฮาเอาเบ็ดมาเพิ่ม แล้วก็เอาไม้มาเพิ่มนำจ้า ใส่เพิ่มไปอีก
เดี๋ยวเฮาไปกางเผือกก่อนเนาะ
จ้า
เดี๋ยวเฮาจั่งมาเสียบเบ็ดทีหลังครับ
จ้า เหยื่อคือบ่ลงมา
ต้องลืม
<laughs> ลืมเหยื่อ ไม้พายอเนกประสงค์เฮาก็ยังอยู่จ้า บ่ได้พายไปไกลเนาะจ้า พายไปนี่ พายไปบริเวณกลางน้ำนี่ แล้วก็ดึงดึงดึงเผือกไปก็ได้จ้า บ่ได้ใส่ไม้พายหลาย บ่ค่อยได้ใส่ไม้พายจ้า เอาอย่าฟ้าวหลาย หัวสักลงนั่นเด้อ <laughs> ใจเย็นๆ
ค่ำแล้วเด้
ฟ้าวนำพระอาทิตย์ ย้านค่ำย้านมืด
แต่ว่าความจริงก็อยากใส่ค่ำๆ แหละครับ ปลาเฮาจั่งจะบ่ตายเนาะ
น้ำนิ่งๆใสๆเป็นตาปลากินเบ็ดดีเนาะ บรรยากาศก็ร้อนๆอ้าวๆ
น้ำใสๆคันอากาศร้อนๆจั่งซี้มีสิทธิ์ลุ้นเนาะครับพี่น้อง
จ้า
คือคราวที่แล้วเรามาใส่กับน้ำแบบอากาศอุ่นๆเนาะอากาศอุ่นๆร้อนๆครับคันอากาศหนาวเขาบ่ค่อยกิน
คันอ้าวๆแหน่มีสิทธิ์ลุ้นโลด
แม่นเขาจะกินเหยื่อดี
จ้า
อากาศอ้าวๆ เดี๋ยวเปลี่ยนลายเราดึงสิเลยบัดเรา
นี่จ้า เราจะใส่
ตอนนี้เลยข้างหน้า
ต่อจากข้างหน้าไปนี่จ้า นี่ ใส่ผาดหม่องที่เราพายเรือมา ใส่ตีคู่กับเผือกเก่าจ้าบอกง่ายๆเนาะ
แม่น
ตีคู่เป็นคู่ขนานกับเผือกเก่า เออหนีบมือกัน
จับไปเด้อ นี่ตัดมาเงาครับ
เพื่อไว้
เพื่อไว้เลยเพราะคราวที่แล้วเขาตัดมา4 เมตร จมดิน
พอดีมับเพียงน้ำเลย
มาน้องแพ้ว
คือเก่าจ้า ปักหลัก ขึงเผือกไปคือเก่า
ตัวนี้13หลังเนาะครับ จะสั่นกว่าตัวนั้นน้อยนึง ตัวนั้น15นี่ใส่13หลัง
จ้า เอามาเพิ่มอีก13หลัง ตัวเก่า15หลังจ้า
ถ้าอยู่ไม้ไผ่เฮาบ่เสียเนาะ
<laughs>
<laughs>
ไม้พายเสียก็สิให้พี่ลอยน้ำใส่โลด
เอาบ่ยากเอาหยังไผ่ก็ได้
<laughs>
เอารองเท้าไผ่ก็ได้ว่าได้ยากได้เฮา
บ่ได้ยากเนาะจ้า เพราะว่าบ่ได้พายทางไกล
หยังไผ่ก็ได้คือเก่าแหล้วครับให้คนไผ่ถนัด เอา
ค่อยๆดึงไปจ้า ดึงแฮงก็บ่ได้ เราจะปักหลักสองหลักจ้า ตรงกลางนี่
ตอนได้น้องแพ้ว เผือกนี่สิไล่ขอบไปจักหน่อย
เราจะเสียบเหยื่อแล้วก็ผูกเลยจ้า ไล่ไปไล่ไป เหมือนครั้งแรกที่เราเฮ็ดเลยจ้า แต่ว่ารอบนี้ปลาจะโตใหญ่แหน่จักหน่อย เพิ่มไซส์ขึ้นมานิดนึง แล้วก็เพิ่มเบ็ดขึ้นมานิดนึง <laughs> จากเบอร์15เป็น16
ปลาน้อยใหญ่ ตัวใหญ่แล้วเขาก็บ่กล้ากินเด้ แล้วก็ใส่ปลาใส่ใหญ่แหน่น้อยใหญ่ไปนำ
ทำงานแล้วนะผูกตายเลย แบบบ่ให้หลุดได้เลยจ้ะใส่เรื่อยๆไป นำเผือกเฮานี่ละจ้าพุ่นยาวไปฮอดเสาพุ่นเลย เสียบไปเสียบมาก็ใกล้จะเบิดแล้วจ้า
ใกล้จะเบิดแสง
<laughs> บ่แม่นใกล้จะเบิดเบ็ดได้เด้
ใกล้จะเบิดแสง
ใกล้จะเบิดแสง ใกล้จะมืด เหลืออีกประมาณ2หลังจ้าเฮาก็สุดปลายไม้ไผ่เบ็ดเบอร์16เฮาแล้ว ต่อไปก็เปลี่ยนเหยื่อฝั่งขวามือเลยจ้าเบ็ดเบอร์15ปลาเข็งเฮาใส่กำลังงามเลย
เออพอดีปลาขอนทั้งนั้นเลย
<laughs> ใส่พอดีคำเฮาหรือคำปลา
คำปลา
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
มาได้
ว่าแต่มืดมาค่ำมากะเงียบเหงาโลดนะจ้ะบรรยากาศวังเวงช่วงพระอาทิตย์ตก
คือละ
แห่งยามเกี่ยวข้าวเนาะไปอยู่ทางไกล
สิ่งมีชีวิตก็เขาหลับเขานอนหมดเนาะนกอิหยังก็เขาไปนอนหมดเฮาก็คือกัน
แฮ่งไปอยู่ทางไกลแฮ่งคิดฮอดบ้านช่วงเวลานี้ละจ้ะช่วงพระอาทิตย์ตกดินนี่แหละ
2 ปีที่แล้วแม่นบ่
<laughs> 2 ปีที่แล้ว
2 ปีที่แล้วครับคิดฮอดบ้านว่าซั่นโอ้
คิดฮอดบ้านนอนนอน
ไปอยู่ทางไกล
นอนน้ำตาเปียกหมอนอยู่
คันแม่นปลาตองถูกเบ็ดเฮานี่คันเฮาบ่มายาม 3-4 มื้อนี่คันเขาบ่ตายเดะเพราะว่าเผือกเฮาบ่ได้จมน้ำแล้วก็อยู่จั่งซี้ล่ะลอยขึ้นมาหายใจวับวับเพียงแต่ว่าอดอาหารเท่านั้นล่ะ
ไล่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  เปลี่ยนเหยื่อไปเรื่อยจ้า ไวอยู่ดอกบัดนี้ เปลี่ยนเหยื่อจวดจวดจวดคราวเดียว แสงพระอาทิตย์
โอ้ ลืมข้าวเอาปลาค่อมาปล่อยนำครับ
ไส
ปลาค่อที่เฮาได้คราวที่แล้วเนาะ
จ้า
ปล่อยในแม่น้ำสงครามดีกว่า
ปล่อยไปเลย ให้เขาใหญ่ ที่เฮาได้มาใส่เบ็ด
ปล่อยในสาบ่ได้ ปลานิลเฮาจะบ่ยัง
<laughs> ที่เฮาได้มาใส่เบ็ดเหยื่อฮวก <laughs> เอาไปกินนำ ปล่อยนำ
เป็นไงเด้อ นี่ไปเป็นอิสระ
ให้เอาตัวรอด ให้ไปหาอยู่หากิน ให้ใหญ่ ให้เป็นอิสระ
มาเบิ่งหน้าเฮาอีกสิอยู่
เอ้า เขาก็จำหน้าผู้ปล่อยเนาะ ผู้นี้ล่ะผู้ปล่อย คันแม่นผู้เดียวอันได้ก็ เอ้า คือปล่อยไปแล้ว คือเอามากินอีก ปฏิว่าเด้ เฮาเปลี่ยนเหยื่อใกล้จะเสร็จแล้วจ้า เหลืออีกสี่ห้าหลัง ขออนุญาตใส่เหยื่อก่อนเนาะจ้า มื้ออื่นเช้าจ้า เฮาจั่งมาลุ้นนำกัน ว่าจะหมานบ่หมาน เหยื่อเฮาจะทำงานบ่ <laughs> พ้อกันมื้ออื่นเช้าจ้า
สวัสดีตอนเช้าๆ ครับ กับบรรยากาศเย็นๆ เนาะ หมอกลงแล้วครับ พุ้นนะ ไอหมอกนำห้วยขึ้นทวนๆ เลย มากับน้องแพรวคือเก่าครับ
สวัสดีจ้า
เบ็ดเฮาจะเป็นจั่งใดเนาะ อากาศเย็นๆ จั่งซี้
หนาว รู้แต่ว่าหนาว
<laughs> บ่แน่เนาะครับเนาะ อากาศหนาว บางเทื่อปลาบ่ค่อยกิน เฮาก็บ่รู้ บ่แน่ หรือว่าเขาอาจจะกินก็บ่รู้คือกัน ไปลุ้นนำกันครับ เบ็ดเฮา 30 หลัง ฮอด 30 บ่ฮอด 30 เนาะ ขาดอยู่สามหลัง
28
27 หลัง 13 28 หลัง <laughs> น้องแพรวไวเว้ย <laughs> ไปครับ ไปลุ้นนำกัน
ฝึกวิทย์คณิตเด้อ
<laughs> ขี้โม้อีกแล้ว
โม้ อ่ะ ไปจ้า ไปลุ้นนำกันจ้า อู้ บรรยากาศ บรรยากาศมื้อนี้ค่อนข้างเย็นเลยล่ะจ้า
เย็นมากเลยแหละ
เย็นมากเลยจ้า มื้อวานนี่ยังร้อนๆ อยู่ พอมื้อนี้มา หนาวเลย ไปลุ้นนำกันจ้า เบ็ดเฮาคือเป็นเงียบๆ แท้
เดี๋ยวบ่เห็นแล้ว ในน้ำเนาะ
ไอหมอกขึ้นเต็มเลย ปลาเฮาบ่หนาวตายแล้วบ่
ปลาข้างล่างน้ำอุ่นนี่
อุ่นบ่ ลืมใส่เสื้อให้ปลาเนาะ
ล่างน้ำอุ่น ข้างเทิงเย็น ข้างล่างอุ่น
หลังแรกจ้า ลุ้นไปนำกันเลยจ้า
เดี๋ยวบ่ติ่งเลย
เอ้า เหยื่อเฮาคือหล่อน
ตาย
เหยื่อเฮาหล่อน เหยื่อเฮาตาย มันมีแนวกินอยู่ คันเหยื่อเฮาหล่อน
บ่หล่อนนี่
ตายเบิดเลยจ้า <laughs> สามตัวแล้ว
นี่บ่ตาย
บ่ตายเฮาก็เอาไว้นี้
เก็บปลามากินเนาะ นี่บ่ตาย ปลาคือบ่กินเนาะ
อากาศเย็นเด้
บ่มีปลาบ่
เมื่อคืนนี่ก็ทรงหนาวๆ จ้า
โอ้ย บ่ตาย
เอาไว้นี่ละ บ่ายๆ เฮาจั่งมาจอบเบิ่งอีก <laughs> แต่ว่ามื้อวานนี่ ช่วงที่มาใส่เบ็ดน่ะเนาะ มาใส่เหยื่อ ปลาขึ้นดีดีจ้า
แม่น ยังทางพุ้นยังขึ้นดี
โดดดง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 อยู่
แม่น
โดดขึ้นน้ำพร้อม
โอ้
แต่คือบ่มากินเหยื่อเฮาบ่นี่ โดดใกล้ๆ เบ็ดพร้อม ทางนี้ก็ตายจ้า
อากาศเย็นบ่
แม่น อากาศเย็น
อยากฟัน อยากฟันแน่
ขอดคักขอดแน่
บ่ตาย
บ่ค่อยตาย สองหลังนี้เด้ตายบ่ โอ้ย หมอบ
จัดเลยครับ เผือกแรกเฮา
เผือกแรกเฮาเงียบจ้า ไปลุ้นเผือกสองนำกันจ้า หนาวหนาวหนาว เริ่มหนาวแล้ว เริ่มเย็นแล้ว ลุ้นไปนำกันจ้า เผือกสองหลังแรก ตาย น้ำก็ใสดีดีเนาะ
เอาเบิดบ่
มีคนใจดีมาเบิ่งให้เฮาบ่
เดี๋ยวเยี่ยมให้ความติ
ป๊าด ก็พันกันพันคักพันแน่แท้ พุ้นนะ ขอดกันคักขอดกันแน่
ดิ้นแฮงเลย หมุนไปหมุนมา
ลุ้นจ้า ลุ้น อิหยัง อิหยัง
เป็นหยังนะ
เอ้า เอ้า นั่น นั่น อุ้ย ได้ลุ้นได้นี่ เป็นหนักๆ อะ ใส่ อุ้ย นั่นดิ
พุ่น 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 อันที่สามเลย
บ่แม่นอันนี้บ่ เอาลุ้นจ้า ลุ้น
พี่น้อง
ลุ้นไปนำกันจ้า อู้ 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 มาอันแล้ว
โอ้ เจ้าบ่มีแต้มแล้ว
มัน มัน มัน
หลุด
หลุดไปแล้ว
โอ้ แสดงว่ากินมิ่นครับ
จ้า เอา บ่เป็นหยัง <laughs> กำลังสิยกใส่เรือเนาะ บ่ได้เอาแนวมาซ้อนตักจ้า มาตัก กินมิ่น
เอาเบ็ดล่าเลยไหมน้องแพรว แล้วติดคักติดแน่นี่เนาะ
อ่ะ บ่เป็นหยังจ้า หลังสุดท้ายเฮาก็เงียบบ่
เรียบร้อย
เงียบกิ๊บ
โอ้ ก็บ่เป็นหยังนะครับ แต่ว่าก็ถือว่าปลาเขากินเบ็ดเฮาอยู่เนาะ
จ้า
โอ้ เสียดาย
บ่เป็นหยัง มื้อหน้าเฮาจะมาแก้มือใหม่
ครับ
จ้า
โอ้ย
กำลังจะยกใส่เรือเนาะ
ปืดรถ
ลืมเอาอันนั่นมาจ้ามาแต่เช้าโพด เอาวางไว้แล้วลืมหยิบมานำแนว อันส่วนปลาเนาะ
บ่ซ้ำใดซ้ำหนึ่งเขาก็บ่อันนี้ดอกปลาเขาก็บ่หลุดดอกแสดงว่าติดมิน
แนวตักปลา
<laughs> บ่เป็นหยังนะครับพี่น้อง ถือว่าได้ลุ้นอยู่
จ้า
เดี๋ยวมื้อหน้ายังมาลุ้นนำกันอีกเนาะครับมื้อนี้เราพลาดเมนูไป
จ้า <laughs> อ่ะ
<laughs> เจ้าตัวหันบ่ใหญ่เนาะครับ
บ่ใหญ่
ใส่เครื่องโลนี่แหละ
ดินแห้ง
แม่น
อ่ะบ่เป็นหยังจ้าถือว่า
<laughs>
ทำบุญเช้านี้
เดี๋ยวปล่อยไปก่อนตัวน้อย
ทำบุญทำบุญ
<laughs>
ทำบุญรอบเช้า
บายครับ <laughs> มื้อนี้ตุ้มกับน้องแพรก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับมื้อนี้บ่มีเมนูเลย
<laughs> มื้อ
บ่มีปลา
นี้พลาด
<laughs> พลาด
เอาไปหยังเอาไปต้มไข่กิน
<laughs> ต้มไข่กิน เสียงเพี้ยนเลยปลาหลุด
เอาไปต้มไข่กินก็ได้
ไปครับพี่น้องมื้อนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านครับที่ติดตามและให้กำลังใจตุ้มกับน้องแพรมาอยู่สม่ำเสมอเนาะตุ้มกับน้องแพรก็ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
<laughs>
โอกาสหน้าพ้อกันใหม่จ้าเดี๋ยวจะมาแก้มือ
จ่อย
ต้องเอาคืนให้ได้